เกมถัดไปที่ผมจะสอนมีชื่อเกมว่า 2048 Coin เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาที่ผมจะมาสอนวิธีการเล่นเลยนะครับ ก็คือเกมที่ผมวงนี้นะครับ ในส่วนของวิธีการเล่นเนี่ย ท่านผู้เล่นสามารถที่จะ ใช้ อุปกรณ์ได้2อย่าง ก็คือใช้ตัว ลูกศรก็ในที่ปรากฏอยู่ในคีย์บอร์ด แล้วก็ ใช้ตัวเมาส์ในการขยับ เช่นเคยผมจะทำการบันทึกหน้าจอแบบจอปกตินะครับ ในส่วนของวิธีการเล่นก็คือท่านผู้เล่นเนี่ยจะต้องขยับเหรียญ ให้มันไปรวมกับเหรียญอีกตัวหนึ่ง ให้มันเป็น เหรียญใหม่เรื่อยๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าเหรียญ2อันมารวมกัน มันจะทำให้เราได้คะแนนที่สูงขึ้น เป็นการเก็บแต้มไปในตัวนะครับ แล้วก็ อันเนี้ยมันจะต้องใช้ความคิดนิดนึง เพราะว่า พอยิ่งเรียงมากขึ้นเนี่ย มันก็จะมีเหรียญเพิ่มเข้ามาด้วย แล้วก็ในการขยับเนี่ยมันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะแบบที่ท่านผู้เล่นเห็นอยู่นะครับเนี่ย มันจะเริ่มไม่ค่อยยากขึ้นแล้ว และยิ่งถ้าเป็นเลเวลสูงๆเนี่ยผมบอกเลยว่ายากมาก แล้วโอกาสที่จะชนะเนี่ยชนะยากสุดๆครับ คือกว่าจะชนะนี่ประมาณสัก เล่นประมาณ 6-7 รอบอะครับ อันนี้ก็คือผมเล่นชนะแล้ว แล้วนี่ก็คือแต้มสูงสุดของเขาใน ระดับที่1 ก็คือ 560 แต้ม ส่วนแต้มที่ท่านผู้เล่นเห็นอยู่นี้จะเป็นแต้มปกตินะครับ ที่ผมมีไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เมื่อผมกด Gain Power ก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการประมวลผลที่ ได้จากการเล่นเมื่อสักครู่นี้ ซึ่งก็แบบเดียวกับที่ผมได้เคยกล่าวไว้ใน episode ก่อนๆว่ามันจะใช้เวลานาน แล้วอันนี้ก็คือ new hash rate ก็คือ กำลังขุดใหม่ล่าสุดที่มีการอัปเดตแล้ว อย่างเมื่อสักครู่นี้คือ 190 ถูกไหมฮะ ตอนนี้มันขยับมาเป็น 191 ซึ่งมันเกิดจากการที่บวกแต้ม 560 กิกะแฮช เข้าไป ในแต้มปัจจุบันของผม แล้วก็ตามเดิมครับสำหรับใครที่ อยากจะเล่นเกมในเกมถัดไปก็กด Choose Game และถ้าเกิดว่าท่านผู้เล่นสนใจสาระความรู้ที่เกี่ยวกับการเล่นเกม Rollercoin หรือว่าการให้ความรู้เกี่ยวกับเกมสร้างรายได้เกมนี้ รวมถึง คอนเทนต์อื่นๆที่กำลังจะมีในเร็วๆนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Cryptony เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆแบบนี้ หรือถ้าไม่อยากจะพลาดเลยแม้แต่คลิปใหม่ๆที่มีการอัปเดต อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ